มีพญาเต่าเรือนลงยานะครับสององค์นะมีอยู่สองตัว นะโดยเฉพาะพญาเต่าเรือนนะครับ ไปตอนนี้ณตอนนี้โอกาสดีฤกษ์ดียามดีเป็นปฐมฤกษ์ในคืนที่6ของการจัดงาน ใครมาทำบุญพระป่าลอยฟ้า200 บาทนะเดี๋ยวรับพญาเต่าเรือนลงยานะครับมีแค่สององค์นะฮะนะพญาเต่าเรือนนะครับมีแค่สององค์นะฮะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวมาทำบุญกับหลวงพ่อแดงนะครับมีแค่สององค์นะทำบุญแค่200 บาทเราไม่ได้เอาวัตถุมงคลมาขายไม่เอาพญาเต่าเรือนมาจำหน่ายอยากจะมอบให้เป็นของที่ระลึกในวันเด็กแห่งชาตินะวันนี้เป็นวันเด็กนะเอาวันนี้คุณพ่อคุณแม่พาลูกพาหลานมานะทำบุญ200 บาทนะฮะแต่ที่โฆษกถือไว้มีพญาเต่าเรือนอยู่สองตัวหรือว่าสององค์นะครับทำบุญ200 บาทนะทำบุญ200 บาทเอาสาธุเอาต่อสัพพะป่าลอยฟ้าเลยจ้ะพี่เอาสาธุคุณพี่ผู้ชายน้ำใจดีน้ำใจงามน้ำใจซื่อ เห็นคนอื่นทำดีก็เอาใจช่วยคุณพี่ผู้ชายคนนี้แหละจะมีแต่ดีมีแต่รวยขอให้โชคช่วย บุญหนุนกุศลนำหลวงพ่อแดงปกปักรักษาคุ้มครองขอให้โชคดีนะพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยขอให้รวยขอให้รวย อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งองค์พญาเต่าเรือนลงยาสวยนะครับสวยนะฮะนี่โดยเฉพาะในคืนนี้เป็นคืนวันเด็กเอาคุณพ่อคุณแม่บูชาให้ลูกทำบุญ200 บาทไม่น่าเสียดาย นะให้ลูกเดินทางไปไหนห้อยคอติดตัวเนี้ยติดตัวไปเอาสาธุเอาขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะเอาได้หนึ่งตัวนะฮะพญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวคืนนี้เป็นคืนที่6ของการจัดงานแล้วนะทำบุญ200ลูกทำบุญ200สวยงามลูกนะตอนนี้อยู่ในมือโฆษกแค่หนึ่งตัวลูกทำบุญ200ต่อยอดเลยต่อยอดเลยลูกทำบุญ
สาธุชนคนใจบุญนะครับ
เอาสาธุ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วนี่คืนนี้จะได้อะไรกลับบ้านไป
นะฮะคุณแม่บอกก็พ่อมึงไงทำบุญก่อนเอาพ่อมึงก่อน
วันนี้วันเด็กด้วย
โชคดีลูกโชคดีต่อยอดต่อยอดโตขึ้นขอให้เป็นเจ้าคนนายคนโตขึ้นขอให้เป็นนายพลนางวันนะลูกนะ
นะครับ นะขอร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดใหม่ห้วยลึกนะครับค่ำคืนนี้ครับคืนที่6ละ
เป็นลูกผู้หญิงโตขึ้นขอให้เป็นคุณหญิงคุณนาย
นะสาธุชนคนใจบุญ
โชคดีไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดแคล้วคลาดด้วยพุทโธนะโมพุทธยะ
นะครับ นะ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว นะ ครับ รอท่านอยู่นะ
ขอให้รวยขอให้รวย
รอจิตศรัทธาท่านอยู่นะครับ
นะโชคดีโชคดี
นะเพียงใบละ10 บาท สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเริ่มประมาณ1 ทุ่มตรง ขอขอบคุณครับ
โอ้ยสาธุนะโชคดีต้องขอขอบคุณก่อนอนุโมทนา
นะครับ
นะครับโรงเรียนอนุบาลเสริมปัญญานะครับมาร่วมนี่เป็นพระป่าใช่ไหม
นะครับขอเรียนเชิญนะครับสาธุชนคนใจบุญ
นะพระป่านะครับในงานปิดทองหลวงพ่อแดง
นะ เพียงใบละ 10 บาท
นะครับโรงเรียนอนุบาลเสริมปัญญา
นะครับ 10 บาทเท่านั้นเพื่อจะได้ของรางวัลใหญ่
11,581 บาทสาธุ
ติดไม้ติดมือนะสาธุชนคนใจบุญ
โรงเรียนตะกเพียมวิทยาคม
มาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อน
3,472 บาทสาธุ
นะ
โรงเรียนฐานบินกำแพงแสน 9,108 บาทสาธุ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย นะครับ 7,000 บาทสาธุ
นะมาซื้อบัตรซื้อตั๋ว
วิทยาลัยนะครับเทคนิคนครปฐม
นะครับ
3,140
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
สาธุขอให้โชคดีและขอให้ท่านผู้ในการและคณะนิสิตนักศึกษาคณะครู
นะ นะครับ นู่นไปตักทางนู้นเลยลูกไปตักทางนู้นเลย
โรงเรียน
นะครับเพียงใบละ10 บาท
บาล ปัญญา โรงเรียนตะเกียบวิทยาคม
นะครับ 10บาทเท่านั้น
ฐาน
นะครับสาธุชนคนใจบุญ
โรงเรียนสิรินธรราช
ได้ยินเสียงนี้แล้วโอ้โหคุณครูมิวพรุ่งนี้มาใหม่นะ
วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมจงมีแต่ความสุขความเจริญ
นะครับคุณครูมิวพรุ่งนี้มาใหม่นะจ๊ะ
เอามาทำบุญพระป่า กับวัดใหม่ห้วยลึกสาธุ
มาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะสาธุชนคนใจบุญ
โชคดีครับตอนนี้ศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล
นะครับขอเรียนเชิญ นะ
และเดินทางมาถึงแล้วขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
ของเรามีอยู่จริงเรามอบให้กันจริงๆเราอยากขายบัตร
นะครับที่อุโบสถ
ขายตั๋วเพื่อสาธุชนคนใจบุญได้บัตรได้ตั๋วไป
นะครับวัดใหม่ห้วยลึกเรามาชมบารมี มาชมบารมีหลวงพ่อแดง
นะ เพื่อจะได้บัตรได้ตั๋วไป
ที่ศักดิ์สิทธิ์
นะครับ
และโดยเฉพาะปีนี้พระคุณท่านหลวงพ่อพระปรัตมณีวัฒโนคณะสงฆ์
ได้ของรางวัลใหญ่ติดไม้ติดมือ นะขอเรียนเชิญนะครับ
คณะกรรมการวัดจิตอาสา
ขอเรียนเชิญเลยมาสาธุชนคนใจบุญ
ช่วยกันพัฒนาวัดบูรณะอุโบสถ
นะครับเพียงใบละ10 บาท
นะครับได้อย่างสวยสดงดงามนะครับอุโบสถหลังนี้ได้ทำการบูรณะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะ
นะครับแต่บางจุดบางที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเราก็ถือว่าเราจะได้ช่วยกันนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นอุโบสถพระธรรม
นะครับตอนนี้นะพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ปลัดมณีนะครับเจ้าวัดวัดใหม่ห้วยลึกนะ
เป็นอุโบสถพระธรรมเพราะการบูรณะนี้ นะครับโดยเฉพาะพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระรัตมณีและคณะสงฆ์
ครับ มาวัดใหม่ห้วยลึกเราได้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่ 19
นะครับช่วยกันบูรณะอุโบสถหลังนี้ทั้งหลังเลยนะครับจะเป็นด้าน
นะครับ
นะ
วันนี้ท่านได้ปรับปรุง
ตั้งแต่ยอดช่อฟ้าอุโบสถช่อฟ้าประดาตาหงคันถวย
พระอุโบสถใหม่ นะครับสวยสดงดงามมากนะครับข้างในสวยสดงดงามมากเลย
ซุ้มประตูหน้าต่างต่างๆเอาสาธุคุณแม่อินติไปสาธุมาทำบุญพระป่าลอยฟ้า
ครับ มีจิตรกรรมฝาผนังนะครับวาดภาพ
เอาขอให้โชคดีนะขอให้โชค
พุทธประวัติเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าของเรา
เอาตอนนี้ศรัทธาสาธุชนครับ
ในศาสนาพุทธของเรานะครับ
เดินทางกันมาแต่หัวค่ำเอาตอนนี้มาปิดทองหลวงพ่อแดงกันหรือยัง
ให้สาธุชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้